ครั้งแรกที่เราได้เจอกันวันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เมื่อฉันมองเธอสบประสานสายตา ตา จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากแววตาที่เราใกล้กันเธอไว้ข้างใจฉัน แค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ เพลง สิบสี่ครั้งของพี่เสกโลโซครับ ครับ intro ก็จะ เล่นดังนี้ครับ C D minor E minor D minor เล่นทั้งหมดสองครั้งนะครับเท่ากับว่า เล่นสองห้องทั้งหมดสี่เที่ยวครับ เท่ากับ เล่น C สองจังหวะ D minor สองจังหวะ E minor กับ D minor อีกสองจังหวะ ก็เป็นทั้งหมดสองห้องครับผม ส่วนจะเล่นจะเป็นการเล่น finger นะครับ finger เล่นดังนี้ครับ ก่อนอื่นเราจับคอร์ด C ครับ แต่เราไม่ต้องกดนิ้วกลางนะครับผม กดนิ้วชี้กับนิ้ว นาง สองนิ้วครับ ขั้นแรกก็ดีด เส้นที่ห้าเฟสที่สามก่อนครับ แล้วก็เส้นที่สอง เส้นที่หนึ่ง โดยใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางครับ แบบนี้ครับ ก็จะเล่นทั้งหมด สี่จังหวะนะครับ เบส ห้า สองหนึ่ง สอง สี่ครั้งครับ ห้าสองหนึ่งสอง ช้าๆก่อนนะครับแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วครับ ต่อไปก็เป็น D minor ครับ D minor ดีดสายเปล่านะครับเส้นที่สี่ แล้วก็ เส้นที่สองกับเส้นที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ ก็คือ C สอง หนึ่ง สอง ต่อไป คอร์ด E minor กด คอร์ด E minor ก็กด เฟสที่สอง เส้นที่สี่ครับ แล้วก็ดีดเหมือนเดิมนะครับ C สอง หนึ่ง สอง สุดท้ายก็ คอร์ด D minor D minor ก็ ดีดสายเปล่านะครับ ทั้งหมดจะมารวมกันครับ C D minor E minor ครับ C D E D กลับมา C ใหม่ครับ ครับผมจะเป็นสี่เที่ยวก็เข้าเนื้อร้องครับ ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา ครับผมก็จะเล่นไปถึงท่อนท่อนแยกครับเป็นท่อนซ้ำนะครับ ก็จะมี F ครับ ก็เข้า A minor ก็จะเล่น จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉัน แค่นาที ส่วนท่อนนี้ส่งเข้า C ครับ ครับผม G ตัวสุดท้ายแล้วก็ส่งเข้า C นะครับ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนต่อสิบสี่ ตอนนี้เป็น F นะครับ เธ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนต่อสิบสี่ เป็น F G หนึ่งจังหวะ C ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกแปลก เธอรู้ไหม ฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง ครับผมก็จะเข้าไปท่อน ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ อารมณ์แบบนี้ อารมณ์แบบนี้มันหายไป สักพัก เคยมีคนรัก อันนี้ก็เล่น จนไปเข้าท่อนโซโล่นะครับส่วนท่อนโซโล่ก็จะเอาไว้อีก อี พี หนึ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ คลิปยาวเกินไปครับผม อันนี้ก็ เราเอามาฝากกันแค่นี้นะครับผม เป็นเพลงที่น่าฝึกเล่นครับง่ายๆเมโลดี้สวยๆครับผมของพี่เสกโลโซ ครับอย่าลืมกด ไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่องเถียงนา studio ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ จะได้ทำคลิป ต่อๆไปครับ วันนี้สวัสดีครับผม